เพลงนี้ชื่อว่าเพลงนิสัยไม่ดีนะครับของน้องๆวันดูดิโซนะฮะเชื่อมต่อมาที่เพลงผมเลยแล้วกันนะฮะผู้ชายนิสัยไม่ดีแต่จริงๆแล้วมันก็คือผู้ร้ายตัวปลอมนั่นเองนะฮะ เฮ้ยใครมาวางกับดักผมอะ จริงๆอยากจะฮานะเนี่ย เอาสะดุดอีกรอบได้ป่ะ อุ้ยฮะเอาละครับใครมีลูกโป่งเลยพี่จะแกล้งผมอะ โกรธแล้วไม่ร้องแล้ว อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะ เดี๋ยว สะดุดรักนะฮะ จริงๆพี่อยากจะตกหลุมมากกว่านะ เอาละมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะเสียวไปมากกว่านี้นะครับ เฮ้ยแหมไม่กี้ละไม่กี้ละไม่ฮาเลย อ้าวเพลงหายไม่เป็นไรครับช่วงนี้ก็ ถ่ายรูปกันไปก่อนนะฮะ มาแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ เย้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  เคยฟังไหมเคยฟังไหมเพลงนี้ เย้ โอ้ มา เห็นฉันร้ายๆประจำทำตัวกวนๆเหมือนยอมใครไม่เป็น ที่แท้มันอ่อนไหว ฉันแค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัวจริงคือยังไม่พร้อมยอมให้ใคร ที่แท้คนอย่างฉันก็เคยหลงก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้ว คนที่เข้ามาเติมเต็มเป็นสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจเธอ ทำไมท่า drop ลงไปอ่ะ อย่า drop สิอย่า drop อ้าวอ้าวอ้าวทานจะหมดทานจะหมด พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าเป็นไงอาจจะมีดีเลวร้ายมาทดสอบบอกไว้ฉันไม่สน ถึงโลกที่เห็นวกวนมีเธอจับมือฉันเท่านี้พอ ฉันขอแค่เท่านั้นก็เคยหลงก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้จะทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คน ที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย มันขนาดนั้นเลยเหรอเพลงนี้ ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอไม่ต้องโดดเอาแค่มือพออ้าวเย้ โอ้ โอ้ ข้างหน้าน่ารักมากตรงนั้นก็น่ารัก ตรงนี้ก็น่ารักน่ารักหมดฉะนั้นช่วยกันร้อง มาได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวได้เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ เพราะเธอน่ารักฉันก็เลยต้องแพ้ใจเธอสุดท้ายผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ ให้ล้มอีกรอบไหม ไม่เอาแล้ว เย้ สุดท้าย สุดท้าย สุดท้ายผู้ร้ายก็แพ้ใจ ทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากอ่ะยังไม่โดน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  ไม่ได้มั่วนะแต่ทั่วถึงอ่ะวันนี้ ครบหมดทุกคนครับผมวันนี้ครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ร่วมสนุกด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะนั่งฟังยืนฟังกระโดดฟังนะครับโอ้น้องๆเรียกน้องๆรู้สึกตัวเองอายุสั้นไงไม่รู้เนี่ย สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่ๆรอนานนะฮะวันนี้มีพี่ๆ
นะครับก็ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณต้น AF อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก็สวัสดีคุณต้นด้วยนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็อยากมาสอบถามความรู้สึกเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับกับคุณต้นนะครับว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่มาเที่ยวงาน
ครับผม โอเคครับ
Chiangmai Family Carnival ของเรา
จริงๆผมว่าชอบงานแบบนี้อยู่แล้วยิ่งอากาศหนาวๆเนี่ยอยากจะมางานฤดูหนาวที่นี่มากแต่ว่าคืองานนี้คือมาได้ทั้งครอบครัวเลยนะฮะเพราะว่าเป็นงานแบบผมดูแล้วมีหลายอย่างมีโอ้โหนิทรรศการของดูเล่น
นะครับ
มีตุงด้วยนะครับผม
ใช่ครับมีโคมนะครับ
มีโคมนะฮะ
โคมครับผมก็รู้สึกยังไงบ้างครับกับแฟนคลับชาวจังหวัดเชียงใหม่
ตอนแรกผมไม่คิดว่าน้องๆจะเยอะขนาดนี้นะฮะบางคนมาจากต่างจังหวัดด้วยมีต่างจังหวัดไหมวันนี้ ผมว่ามาสอบกันมาสอบกัน
โอ้โหเสียงกรี๊ดดังมากๆเลยนะครับ
ขอให้สอบได้ทุกคนนะครับผม สู้ๆวันนี้ครับ
เรามาเที่ยวเชียงใหม่บ่อยหรือเปล่าครับ
ไม่บ่อยส่วนใหญ่จะมาทำงานมากกว่ามาร้องเพลงอะไรเงี้ยก็อยู่แค่2-3 วันอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้กลับมาที่บ้านนะฮะเชียงใหม่ก็เป็นอะไรที่เมืองอบอุ่นอยู่แล้วผมชอบมาก
ครับผมก็
ฮักนะเจ้าฮักนะเจ้า
แน่ กรี๊ดดังๆหน่อยให้คุณต้อลอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม จริงๆรอจริงๆอยากฟังพี่ๆ ETC มาก
นะครับ
นะครับแต่ว่าพอดีผมต้องมีงานต่อธุรกิจ100 ล้านของผมนะฮะ
การสุดท้ายแล้วนะครับขอให้คุณต้อลนะครับฝากอะไรเล็กๆน้อยๆถึงแฟนคลับชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับ
นะครับ ก็ไม่อยากจะฝากอะไรมากแล้วกันนะครับเพลงก็ร้องให้ฟังกันไปแล้วนะครับผมฝากนิดนึงไหม <laughs> ผู้ร้ายตัวปลอมนะครับเดี๋ยวซิงเกิลใหม่เดี๋ยวทยอยปล่อยมาให้ฟังแล้วกันก็อยากจะฝากทุกคนครับช่วงนี้อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีแล้วกันนะฮะ
นะครับเดี๋ยวมี MC คู่ผมนะครับอันนี้คุณครูฟีฟ่า
ครับผม โอ้โห
ช้าไปนิดนึง
เต็มมากเลยรู้สึก drop ไปเลยอ่ะ นะครับอ่ะ
นะครับช่วงนี้ก็อยู่พูดคุยกับคุณต้อลก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่คุณต้อลจะบินกลับไปทำงานที่กรุงเทพนะครับก็
ได้ได้ได้ ครับผม
ใครอยากถามอะไรคุณต้อลไหมเล็กน้อย
บ้านน้ำท่วมไหม <laughs> ไม่ท่วมค่ะไม่ท่วมเกือบท่วมเกือบท่วมบ้านพี่อยู่เชียงใหม่นะครับ ครับ
บ้านอยู่เชียงใหม่แล้วใจอยู่เชียงใหม่หรือเปล่าคะ
ใจก็อยู่เชียงใหม่
นั่นไง
เออนั่นไงนั่นไง อะไร ครับผม
ใครเป็นแฟนคลับคุณต้อลยกมือหน่อย โอ้โห
ขอบคุณ
เยอะแยะ
เยอะแยะ
มาก
เลย
เลย
ขอบคุณมากครับ
นะครับก็ช่วงนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับให้คุณต้อลกล่าวลาแฟนคลับชาวเชียงใหม่นิดหนึ่ง
นะฮะ ถึงตัวจะอยู่ไกลแต่ยังไงก็จะกึดเติงหาขนาดเนอะ นะครับผมนี่ก็ขอบคุณทุกคนมากวันนี้ที่ร่วมประสบการณ์ผมมีความสุขมากครับวันนี้ไว้มีโอกาสได้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณต้อลนะครับขอบคุณคุณต้อลด้วยนะครับขอเสียงกรี๊ดปิดท้ายให้คุณต้อล
ครับผม
AF หน่อยครับ